ขอเสียงสวดให้กับศิลปินของเราอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห คอยว่าตัวค่ายอ้อเสียวโบยู
ค่ะ
ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะ
นะครับก็ขอนำเรียนว่านะครับก่อนที่จะชมนะครับคอนเสิร์ตจากกองทัพบกนะครับเรามาพบกับศิลปินลูกหลานของท่านชาวร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะได้พบกับศิลปินถิ่นกำเนิดคนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นศิลปินหมอลำชั้นครูนะครับเป็นศิลปินผู้ทรงคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นศิลปินจิตอาสารับใช้สังคม
อืม
นะครับมิตรรักแฟนหมอลำได้ตั้งฉายาให้ศิลปินท่านนี้ว่า
ค่ะ
ราชินีหมอลำนะครับชื่อว่า พิมพ์ใจเพชรพลานชัยขอเสียงสดๆหน่อยคร
เพชรพลานชัยค่ะ ปรบมือค่ะ
ับ
ลาแฟ คันจะจำมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบาดจะได้น้องไม้ เบิดความ รักอะไร ตัดสวาดขาดสิ้นยศหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ก็บอกเคยเตือน ละเคยเตือนใจ คิดถึงน้ำบ่เป็นกาเลมา ละบางเวทีจนน้ำตาแลเรียนอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละมือไรฟ้าเคมเคม ละมือไรฟ้าเคมเคมพี่เมื่อคนละบางน้อยจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลายเป็นผู้ใจ โอ้ย เมื่อยาม กลุ่มเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ กลุ่ม ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเต็มปียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไป ก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไกลไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาหนอให้ในคุณค่าหนูไม่เคยแช่เชื่อ อดีตความหลังให้ยังเตือน อดีตความหลังให้ยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว
เอาฟอนฟอน
โอ้ยได้ใช้ยังเป็นเพื่อนอยากไว้แต่หาสาพิมพ์พอได้ยิ้มไปใส่กำลังใจกอบขึ้นเหนือใต้ส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจแผ่นรับเพื่อนบอกกันขึ้นด้วยแรงใจพี่กันให้ฉันน้องของใครให้เกียรติมาพ้องมาไล่ที่ใครให้พิมพ์เมื่อเธอว่าเกินจากสิ่งกันนึงเจ้าทุกคน จอคนจรจรเกิดไปคนละขาดสันเลือนทองลอยละลองเหมือนนกเดียวทองบินจร อยู่จากคนผิดบางนกไม่มีร่างให้แน่ไปดู ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนคำนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขกว่านอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ย ตะวันจับฟ้าสีทองจะคนละเข้าของจากฉันมันเคยสุขได้พรได้ขอแฟนจงได้อยู่กินสบายอย่าจนจนเมื่อหนูเลยอย่าจนจนเมื่อหนูเลยสิเสียงหนูไก่แค่สุขีทั่วกันสุขสันต์ของพระรองกันเรือพิมพ์สุขสันต์ของพระรองกันเอิบยิ้มแฟนข้าพิมพ์ใหญ่หน่อยสบายบ้างอย่างอ่ะขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเรื่องเลิกสื่นบัดจะมีกูสื่นบัดจะมีกู อ้าว เอามวนน้ำกันค่ะขอแดนเซอร์ข้างล่างหน่อยค่ะ
ไผบ่มีหนี้มีสินชูมือสูงๆหน่อยเร็ว อุ้ยไม่เอาอ่อนแท้
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพจริงของพิมพ์ใจกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเป็นอย่างสูงเลยนะคะก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะในนามของพิมพ์ใจเป็นแม่บ้านนะคะ <laughs> เป็นแม่บ้านทหารนะคะมทบ
27
27
เป็นอยู่ตั้งแต่เป็นจทบพุ่นบ่
<laughs> หลงแล้วต้องออกไปโดนแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะมื้อนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะท่าน เดี๋ยวจักหน่อยเอาให้พิมพ์ใจล่ำไปจักหน่อยกันแล้วกันเนาะเพราะว่าค่ะก่อนเดียวนะคะ เอาก่อนเดียวโพดไปเอาสองซะ
ก็สองสนะ
<laughs> มันพ่อกระเทิน <laughs> เอามาฟังก่อนแรกในช่วงนี้ในก่อนที่ชื่อว่าสาวติ๋ม ยิ้มเบาหวานค่ะขอเสียงหน่อยแล้วจำได้ปะคะขอบคุณค่ะ ติดตามไปด้วยเมียแท็กซี่ค่ะ พอ แต่เลี้ยวเห็นหน้าห่าง อย่าทำตามัน สา ละคันสัจจะให้รักยิ้มเต็มลาหายาสุมือ และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวเตรียมเหมือนข้า รอง ละอายอย่าชมสาวเตียม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยามเห็นละ ยิ้ม แดนเซอร์ข้างล่างช่วยหน่อยเร็ว
เอาออกมาออกมาสมาคมบ่ยานผัว
โอ้ยได้ชายเหลียวแก่หน้าขามาเป็นเลียวแก่หน้าขามาเป็นแบนเรือเป็นแฟนเปิ้นบอกเรือสู่ผู้ใดต้องยิ้มให้นิดหน่อยยามอยากบ่ได้เป็นคนงามซ้ำเสาเจ้าบ้านวันเอ้ยวันไอ้จะวันละคำห่างขัดเจียวกันว่าแค่ไปจากของเสนียใจเอติมว่าใครตื่นสดแม่สละแบ่งหมื่นเซนสาวเป็นสาวแต่ยิ้มหวานสาวเป็นสาวแต่ยิ้มหวานบอกกันไม่จางสาวบ้านนั่นเลย พี่จะให้จะมาตีกันเลยพี่จะให้จะมาตีกันเลยอย่ามาเย้าเย้ยว่าเคยยิ้มอยู่คุณคะคุณคะคุณคะคุณอย่าละนารันมือบอสงสัยนั้นใครมากอดจะกลับไปนอนละกอดหมอนบนว่าจะกลับไปนอนละกอดหมอนบนว่าสงสัยไอ้พี่แกละไปยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่แกละไปยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นเป็นนาบาติขอใจยิ้มทุกเมื่อยามคิดว่าจะเป็นไม้ยกยกควันคือนกเห็นไปเจ้าผู้สาวของบ้านไทยเห็นไปเจ้าผู้สาวของบ้านไทยทางสนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มงายเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มไงน้องบอกไอ้ดอกยิ้มแค่ไปคุณเดียว พี่เกี่ยวมาแค่ละหน้าพังตีจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กไหนนั่นแหละจะค่อยติดบัว เด็กไหนนั่นแหละจะค่อยติดบัวถือว่าอะไรช้ำสองตัวเป็นดวงบาดใจ ติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาข้ามพรำติมเหลือเคยคุณว่ามาคงมาข้ามเกินเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกันใจ เกนน้องเอาของฝาก มาเกนน้องเอาของฝากน้องบ่ขอรับให้บ่เอา ภูเขากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าพอพี่ปะหารู้ว่าสะพอและพี่งาโกลอกเทวา ไม่จ้างใครไปละสักที พูดพี่บอกกล่าวเทวา อยากกล้าสาบานต่อหน้าประกำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงโตฟ้าเพียงหนัดยาสปะลงท้าสายอันฟ้าจะเสียใจไอ้ตายน้ำนางตรงสว่างยางจะมีพิษ ไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนท่านบ่มีสาติเสียกันสิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้คณะก็ยังได้ ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า โอ้ยบ่แม่นผู้ให้หลายแล้วเริ่มบ่ได้ผัวบ่ปาดนี่
โอ้ยจะเป็นมวลแต่เด้เมืองร้อยเอ็ดเฮานี่
ยากเนาะโสดก็ยากเอาฟังเมียแท็กซี่ต่อกันแล้วกันค่ะ เอายาวต่อตัวจ้ะ หางเครื่องกำลังได้ทีนะคะ เดินเดินมาเดินเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเจลผ่านดาวอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำ ไม่อื้อแก่และแฟนของไม่อื้อแก่และแฟนของภาษาตำน้อยมานั่งฟังลาแท็กซี่แท็กซี่แฟนชาแฟนชาหาแท็กซี่ก่อนมา ออกรถหาเงินเรไป ออกรถหาเงินเรไปเหตุจะไหนมานอกใจของเมียกินเบียร์ละภาษามากินเบียร์ละภาษามาจะออกรถไอ้กี่เที่ยวควันเอินบ่มีขับแท็กซี่มาเอาทันเอางานคนได้สารตาสารับเอาไปที่ นางนะพาแม่ไปทั่วเขตตัวบ่ได้เอาขนาดรถวิ่งนี่แท็กซี่คนไปใจแฟนกระเป๋าแฟนทางแฟนแม่ละสี่คนพี่เก็บเก็บนะลำตาไม่ทันอีดูนางทางขางได้สารจากตัวรักเมียบ่ได้รับตับจับเงินไปหาเพิ่นไฟแดงออกแกงกินมาหาเงินได้บ่บ่จิตพอใจเมียไปขายดอกไม้พ่อได้ข้าวสารค่าบ้านก็ยังไม่ได้วันนี้ ค่าบ้านก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาดจนเมียทนอยู่ไปสงสารบ้างให้เมียไม่ดี นางกับไปละเท้าแถว นางกับไปละเท้าแถวได้แล้วแท็กซี่ก่อนเก่าสั่งละเฮามากินหลายจอสั่งละเฮามากินหลายจอรถไม่ยาวบอกไม่มีงานเธออาจจะมองอีดูห้องเจ้าชู้จะไม่รู้เลือกนะ ลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดเบาเบาบอกมามีลูก ใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายรถจอดอูไว้ไม่มีอะไรคารามาลูกปีนั้นขายแต่หนังสือเส้นเต็มสติมวัดซ้อนลูกจบนับเอาขายของใดมาไล่ใครแน่พ่อได้กินได้แก่กันทางกับฟ้าหาบ่ได้ใส่คิวคิวซอยจีสองแฟนของตัวสำหอเพียงนั้นวันวันผ่าหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญกันบ่บอกงาน เดินกันเดินมา เดินกันเดินมาเวลาเลิก กลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เดี๋ยวจมตา ไม่นึกแก่และแฟนคอนไม่นึกแก่และแฟนผู้ภาษาจำน้อยมานั่งฟังลา ดูดูสิจะอยู่เรื่องนี้จะให้พูดพระ ขับรถหาเงินดาดา ขับรถหาเงินดาดาแต่มาตระรับภาษาน้อยสำราญข้าบ้านอียังไม่ใครข้าไฟก็ยังนะพี่ให้น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานต่อไปทำงานทำไรไทยนาลาเด้ออายบายบายลาก่อนลาเด้ออายบายบายลาก่อนอยู่ไปร้อนเดือดร้อนตายใหญ่อีลีซุ่มแท็กซี่นายใหญ่ไทยมันใจคือแฟนจัดบอกห่วงมาละทางบ้านบอกห่วงมาละทางบ้าน เออ อดซ่อนเด้อหางเครื่องพิมพ์ใจนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆอาพักเบรกไว้ช่วงนี้สักก่อนค่ะก็ขอขอบคุณ
จะเฝ้าไปใส่เด้อ
บ่ท่านได้ไปใส่ดอก
ถ้าจะเข้า อนุบาลซีอนุบาลหานั่งสกอนเด้อ นะครับเจ้าท่านเฝ้าไปใส่นะครับรอสักนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เอาไว้ช่วงหลังกันแล้วกันค่
ค่ะ ค่ะขอขอบคุ
ขอบพระคุณอาจารย์พิมพ์ใจเพชร
ะ
ณค่ะ
พลานใจสักครู่หนึ่งให้ได้ไปดื่มน้ำก่อนนะครับ
ค่ะ ทุกท่านค่ะด้วยความห่วงใยจากกองทัพบกร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 27 พร้อมกับส่วนหัวหน้าส่วนราชการนะคะทุกภาคส่วนเลยค่ะทำให้กิจกรรมคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาคเกิดขึ้นได้ในวันนี้ค่ะและลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการในการเปิดกิจกรรมคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจ 4 ภาคค่ะโดยในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านทรงพลใจกริ่มท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนนี้ค่ะและในวันนี้นะคะท่านพลตรีจักรพันธ์ขันมั่นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ค่ะท่านจะเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงานในค่ำคืนนี้ค่ะก่อนอื่นดิ